สวัสดีครับวันนี้ พบกับช่าง bigturbo เช่นเคยนะครับพาเพื่อนๆมาเปลี่ยน แบตนะครับรถจักรยานไฟฟ้านะครับแบบ2ล้อนะครับ ของเดิมนะของลูกค้านะครับตัวนี้ นะครับ12โวลต์นะครับ12แอมป์เนาะนะครับเป็นขั้วแบบบัตรกรีนะครับ ขั้วแบตกรีเนาะนะครับตัวนี้แบตเสื่อมนะครับอาการเสื่อมก็คือแบตมันจะเริ่มบวมนะครับ ซึ่งสุขภาพแบตนะครับมันขึ้นอยู่กับการชาร์จเนาะเห็นไหมครับจะเริ่มบวม ถ้าลูกค้าชาร์จบ่อยนะครับนะมันก็จะเสื่อมเร็วนะครับ แต่ก็ไม่ใช่ว่าไม่ให้ชาร์จนะครับชาร์จได้เนาะนะครับแต่ว่ามันจะเสื่อมสภาพเร็วนะครับ นะตัวนี้นะครับเห็นไหมครับเริ่มบวมแล้วนะครับ โอเคนะครับตัวนี้ของใหม่นะครับ ของใหม่ตัวนี้นะก็จะเป็นแบบขั้วขันนะครับนะแบบสกรูเนาะนะครับตัวนี้ก็คุณภาพก็จะดีกว่าของเดิมนะครับ นะครับ12แอมป์เหมือนกันนะครับ12โวลต์12แอมป์นะครับตัวนี้เป็นแบบ48โวลต์นะครับเพราะว่าลูกละ12โวลต์นะครับ12โวลต์นะครับ2ลูกก็24โวลต์นะครับ4ลูกก็48โวลต์นะครับตัวนี้เวลาเราต่อนะครับเราก็จะต่อแบบวงจรแบบอนุกรมนะครับ ถ้าต่อแบบขนานนะครับแรงดันจะเท่าเดิมนะครับแต่กระแสเพิ่มขึ้นนะครับแต่ถ้าต่อแบบอนุกรม กระแสเท่าเดิมนะครับแต่ว่าแรงดันเพิ่มขึ้นนะครับทีนี้เราก็จะมาต่ออนุกรมนะครับอนุกรมก็จะเป็นบวกลบบวกลบบวกลบนะครับตามขั้วนะ นะครับเวลาต่ออนุกรมเนาะตัวนี้นะครับเราซื้อแบบยกชุดนะครับพร้อมสายด้วยนะครับถ้าปกติถ้าเราไปซื้อแยกนะครับสายนี้ก็ประมาณเกือบ100 บาทนะครับสายชุดนี้นะครับเขาก็จะย้ำนะขั้วหางปลามาให้นะครับ เป็นบวกลบนะครับสีดำแดงนะครับสีดำเป็นลบเนาะสีแดงเป็นบวกนะครับ รู้ดีนะครับก็เวลาเราต่อนะครับเราก็ใส่ตามสีเลยนะครับแต่ระวังนะครับอย่าไปเข้าขั้วบวกลบในลูกเดียวกันนะครับนะระเบิดทันทีนะครับระวังให้ดีนะครับเวลาเราต่อนะครับ อนุกรมเนาะนะครับก็ถ้าเราต่อนะครับก็จะเป็นบวกลบนะครับก็จะเป็นคู่นี้นะครับ นะครับแล้วก็คู่นี้แล้วก็คู่นี้นะครับมันก็จะเหลือบวกลบนะครับบวกลบเพื่อเข้ากับสายนะครับตัวแบตเตอรี่เนาะที่ไปเข้ากล่อง control นะครับก็จะเหลือบวกลบก็จะเหลือคู่นี้พอดีนะครับเหลือคู่นี้พอดี นะครับโอเคนะเดี๋ยวผมจะต่อนะครับให้เพื่อนๆนะครับดูนะครับ โอเคนะครับทีนี้ผมต่อไปเรียบร้อยนะครับอนุกรมนะครับ ก็จะเป็นบวกลบบวกลบนะครับถ้าเราต่อบวกกับบวกลบกับลบนะครับตัวนี้เราเรียกว่าต่อแบบ ขนานนะครับแต่ถ้าต่ออนุกรมแรงดันมันจะเพิ่มขึ้นนะครับเสร็จแล้วมันต้องเหลือนะครับขั้วบวกกับขั้วลบแบบนี้นะครับถ้าเหลือบวกกับบวกหรือลบกับลบแสดงว่าเราต่อไม่ถูกนะครับระวังนะครับแบตเตอรี่อาจจะระเบิดได้นะครับ นะครับ ก็จะเป็นนะครับ แล้วแต่เพื่อนๆเนาะสะดวกนะครับว่าจะต่อฝั่งไหนก็ได้นะครับ ไม่ได้จำกัดนะครับ อาจจะต่อขั้วจากฝั่งนี้ไปแล้วเว้นคู่นี้ไว้ก็ได้นะครับนะบวกลบคู่นี้ก็ได้ หรือจะเว้นขั้วบวกลบคู่นี้ก็ได้ สาเหตุที่ผมเว้นขั้วนี้เนื่องจากว่ามันอยู่ใกล้นะครับ สายเนาะที่ต่อไปใช้งานนะครับ ก็คือคู่นี้เนาะนะครับ เราก็สามารถต่อไปใช้งานได้ง่ายนะครับ ก็เลยเว้นคู่นี้ไว้นะครับเนาะครับ นะโอเคนะครับ วันนี้พาเพื่อนๆเนาะมาดูคลิปสั้นๆนะครับ ในการต่ออนุกรมนะครับ แบตเตอรี่รถจักรยานไฟฟ้านะครับ ทั้ง 2 ล้อนะครับ แล้วก็ 3 ล้อด้วยนะครับ ถ้าเป็น 48 โวลต์เนาะนะครับ หรือ 24 โวลต์ก็ต่อคล้ายๆกันนะครับ ถ้า 24 โวลต์ก็แค่ คว่ำแค่คู่เดียวนะครับ ก็คือเว้นไว้นะครับ แค่อีกคู่หนึ่งก็พอนะครับนะ32 ก็เหมือนกันนะครับ ก็นะครับก็จะเว้นไว้เหมือนกันนะครับ โอเคนะครับ นะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคลิปวิดีโอของเราด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่กับช่างbigturboครับผม สวัสดีครับ